สวัสดีครับผมวันนี้มีตัว2ดาวนะครับ ของพี่ชายต้นมาขายครับผม เคยมาดูตังครับ ตังเหลือ 2,001นะครับ cash เหลือ 95นะครับผม แล้วเลขตัวละครครับ ตัวนี้แข่งทั้งหมด 35,000นะครับ ไม่ได้ปั๊มแน่นอนครับ คิวทั้งหมด 250,000เลทั้งหมด 150,000ครับผม คิวเป็นเปอร์เซ็นต์ 61% นะครับ headshot ทั้งหมด 37% นะครับ มีลบทั้งหมด 4,800ครับใครมาดูกระเป๋าสับล้านครับ หลักๆนี่มีครบผม หลักๆนี่มี MC มันผ้านะครับอาร์คฟาร์มาแดงกัน1วันครับ P90กับคิดนะครับ แล้วก็มี AK M7 แดง P90แดง ลูซี่ L เขียว นี่ครับสไนมี L ทอง 15 วันยังไม่ได้เปิดครับ แล้วก็มีดาโคนอฟมีบาเลตนะครับ ตัวนี้มีบาเลต มี L E Sport 4 วันนะครับซองก็มีM187นะครับ แล้วก็ ซองเคลแท็กครับ แล้วก็มีลอยนัทนะครับผม ซองหลักๆ แล้วก็มีสเปซ7วันนะครับ แล้วก็มีสเปซสาวรนะครับ ไม่รู้หรอกเอาลองครับ ลองก็มี MK ครับ แล้วก็ โคกไพทอนก๊อก18พกบอมนะครับ แล้วก็มี พกแดงนะครับ3วัน อาวุธประชิดก็เหลือแค่นี้ครับผม โอเคอายุขว้างมี ระเบิดช็อกโกแลตนะครับในตำนาน3วันยังไม่ได้เปิดครับ ไอเทมครับ ไอเทมเหลือแค่นี้ครับผมเอามาดูตัวละคร ตัวนี้คอเหลืออย่างละวันนะครับ เบเล่1 2 1 2 3 4 5นะครับ เบเล่ครบทุกใบนะครับเพราะว่าฉายาครบแน่นอนครับ นะครับหน้ากากนะครับ เหลือ9ชิ้นนะครับ9ชิ้น นี่เหลืออย่างละ77นะครับ โอเคไปดูฉายาครับ โอเคครับฉายาครบทุกช่องนะครับ เหลือแค่ช่องนี้ครับผม ช่องระเบิดไกลระเบิดแตกเร็วนะครับ นี่ครับฉายาตรงนั้นครบนะครับ ครบหมดทุกใบครับผม ครับผมวันนี้สวัสดีครับ